พี่น้องครับที่งานนาซ่าประเทศไทยนะครับ
ผมช่วงหลังบอกว่าบอลได้ยางมากเนาะ
นาซาประเทศไทยครับ เป็นแรงกำลังนำไฟขึ้นสู่ฐานแล้วนะครับ ผลงานสิเป็นอย่างนั้นลุ้นกันชมกันครับนาซ่าประเทศไทยครับ ครับนาซ่าประเทศไทยนะครับพี่น้องครับเกิบ20หมวก50นะครับ
ต้นไปทางไหนอีกแล้ว
ผลงานเป็นอย่างนั้นลุ้นกันชมกันครับ
ขยับนะครับ1 นาทีท่าน
นาซ่าประเทศไทยครับ
ขบวนระวังในเรื่องใดทั้งสองสารจับกองเปียกออก ขออนุญาตนะครับกับการตลาดของทีมงาน นาซ่าประเทศไทย 5 4ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำคะแนนได้หลายๆเป้าหมายคือเลข370โมมแล้วเลิศขอทีมงานนาซ่าประเทศไทยจงโชคดี
3 2 1ไป
ดันไปดันไปลูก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 ดันไป
เต้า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 14 รอบนะครับ
ครับผม16 16
มีต่ออีกบอกควนผมก่อน
นี่ก้อนผม
นะ ตอนนี้เบิ้งสบายนะครับท้องฟ้าก็ดี
เบิ่งไงก่อนนะลูกพี่
บายใจบายใจ สมัยใหม่อีกแล้ว
ครับเป็นไฟที่เต้าแต่ทุกช่วงจังหวะ ให้พี่น้องพินิจพิจารณา นะองศาพ่อหรือไม่นะครับ
พอดีพอดีแต่เบิ้งระดับนะครับ
ครับผม
บนระดับนะครับพี่น้องครับ นาซ่าประเทศไทยนะครับ
กับแจ้งให้พี่น้องรับทราบหางดี
หางดีครับอ้าว
นะเบื้องต้นนะครับ หางดีทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นอย่างท่าน
นะ
นะ
แต่
องศานะครับ
ดูกันที่องศานะครับพี่น้องครับ
ตัวใหญ่นะครับ
เอาครับลูกพี่ <laughs> คือเก่าครับคือเก่าคือเก่า เบาเบาเอา เบาอย่างเดียวครับวันนี้ครับลูกพี่ใหญ่ว่านาซ่าประเทศไทยคือเอาครับ
ความเบามือแต่เห็นตัวใหญ่ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ
เอาลุ้นกันครับพี่น้องครับ
ดูกันไปก่อน
ดูกันก่อน
100 คะแนนผ่านไป
อีกว่าไกลแล้วครับอีกว่าไกลแล้ว สู้กันไปสู้กันไปครับ ครับทีมงานนาซ่าประเทศไทยครับ
ด้านซ้ายกลุ่มฟัง
พอยังเดินได้ดีครับวันนี้ครับ